อ่ะ สวัสดีครับผมเอกครับ โอเค วันนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วปะวะ เพราะมันเป็นถุง เรา <laughs> จะเรียก unbox หรือว่า อันนี้คือ นี่เห็นเปล่า Fever Thailand นะครับมันคือเสื้อ Fever นะครับ ที่เป็นลายใหม่นะครับ เป็นเหมือน edition ที่เขาไป co กับใครวะจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ เขาไป co กันแล้วเขาออกลายมา 2 ลาย โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน แกะแมง โอ้กาวยังเหนียวอ่ะ อือหือ อือหือโอ้ย คือแพ็คดีมาก แพ็คดีเกินอ่ะ ดีจนดึงไม่ขาดอ่ะ ดูดิ เนี่ย แค่นั้นคือไม่เกรงใจข้างหลังแล้วนะ กูไปเดือดแพ็คแล้ว ข้างในก็จะมีเป็นซองพัสดุมาให้ นี่ตัว นี่สีดำตัวนี้ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้สีแดง เออ ตัวนี้สีดำ โอเค เรามาดูสีดำกันก่อน เนี่ยข้างหลัง แล้วก็แกะขึ้นมา ปึ๊บ นี่ ผมสั่งเป็นไซส์ L ไปนะประมาณนี้ละมั้ง โห ว้าวโคตร เออเท่ดีว่ะ เชี่ยโคตร art เลย art จัดอ่ะ นี่คือข้างหน้า แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมาก เป็นสกรีน Fever แค่ตรงนี้ โอเค แล้วมาแกะสีแดงกันต่อ ไหนวะ นี่สีแดงปึ๊บ โอเค ก็ลายเหมือนกัน แต่ว่า แค่สีเสื้อไม่เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน เป็นลายข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังนี่ Fever เป็นสีขาว นี่ โอเค นี่ก็คือเสื้อ2ตัวที่สั่งมา Fever Thailand Nice สนับสนุนครับวงนี้ very good แค่นี้แหละ บ๊ายบาย จบแล้ว